อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับช่องทำได้ชัวร์แล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนทริคเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่ทำให้พัดลมเราสามารถอยู่กับเราได้นานๆนานแสนนานเลยนะครับยากที่จะพัง เทคนิคมีง่ายๆนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆตามมาชมกันเลย มา ขั้นแรกนะครับเพื่อนๆเพื่อนถอด ตะแกรงออกให้หมดนะครับมันจะเหลือล้นๆอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ย เห็นไหม เพื่อนเตรียมนี้น้ำมัน น้ำมันอันนี้คืออะไรไม่ใช่น้ำมันจักรนะครับอันนี้ อันนี้เป็นน้ำมัน น้ำมันเครื่องของรถมอเตอร์ไซค์ที่ยังไม่ได้ใช้งานนะครับเป็นน้ำมันเครื่องใหม่ๆเลยนะครับหรือเป็นน้ำมันเครื่องของรถยนต์ก็ได้เอามาใส่ในนี้นะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับที่ใครก็ไม่อยากบอกนะครับช่าง ช่างเขาไม่อยากจะบอกกันนะครับเนี่ยใช้น้ำมันเครื่องนี่แหละ แต่ต้องเป็นน้ำมันเครื่องที่ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ อ่าอีกอย่างหนึ่งนี่เพื่อนๆเห็นไหม เพื่อนๆถอด ถอดนี้มาละเพื่อนๆมองตามช่องไป เพื่อนๆจะเห็นอั่วไหมมันจะเป็นเหมือน เหมือนอั่วแบบเป็นเงี้ยอย่างเงี้ย เป็นตัวเป็นเบ้าอย่างเงี้ยครับเป็นเบ้า แล้วแล้วในเบ้าอ่ะจะเป็นอ่าเป็นผ้าซับน้ำมันนะครับเพื่อนๆใช้ไปประมาณปีสองปีน้ำมันมันจะแห้งแล้วจะทำให้ ให้บูทกับแกนเนี่ยไม่มีน้ำมันหล่อลื่นใช่ไหมถูเสียดสีกันไปทุกวันทุกวันเงี้ยครับร้อนพอร้อนมันก็จะทำให้บูทกับแกนเป็นรอยนะครับเป็นรอยแล้วมันก็จะดังอีดเอีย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 ดอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆดังโอ๊กโอ๊กแอ๊กแอ๊กอะไรไปเรื่อยนะครับ และ ปัญหาก็คือไม่มีน้ำมันน้ำมันหมดนะครับเพื่อนๆเราต้องหยอดน้ำมันเข้าไปในอั่วนี้ครับเราต้องคว่ำอย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้ หัว หัวเติมนะครับเติมน้ำมันอ่ะ แทงเข้าไปแล้วก็บีบเข้าไปในอั่วในอั่วอย่างเงี้ยครับแล้วข้างในจะเป็นผ้าซับผมจะทำให้ดูเลย เพื่อนๆผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะมองเห็นไหม เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยหยอดเข้าไป อ่า หยอดแล้วก็รอแป๊บนึงให้มันแบบ ให้มันซึมก่อนนะครับรอสักหรือเราจะคว่ำไว้สักสี่ห้านาทีก็ได้คว่ำไว้อย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็เอียงไปเอียงไปเรื่อยๆ ให้มันซึมเข้าไปครับ หมุนไปด้วยอ่ะ ถ้าเพื่อนๆทำอย่างนี้นะ พัดลมของเพื่อนๆจะอยู่ได้ หลายปีมากๆเลยนะครับ แล้วพัดลมสมัยนี้ครับปีเดียวน้ำมันก็แห้งแล้วนะครับเพราะว่ามีผ้าซับน้อยมากเลย ถ้าสมมติบูชแกนเสียเนี่ยเพื่อน เปลี่ยนนี่ลำบากมากเลยครับ ต้องเอาแกนตอกแกนออก ถอดออกหมดทุกชิ้นส่วนตอกแกนออก เปลี่ยนบูชโอ้โหลำบาก ท่านเพื่อนพอที่จะมี skill ช่างบ้างนะครับเนี่ยทำอย่างที่ผมบอกนะครับ อยู่ได้นานแน่นอน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า นี่น่าจะได้ละ อันนี้ <coughs> เห็นครับ ผมหยอดเยอะไปหน่อย มันเยิ้ม ปีหนึ่งทำทีหนึ่งก็ได้นะครับเนี่ย แล้วฝั่งนี้ อ่า เมื่อกี้ฝั่งหัวใช่ไหม ฝั่งตูดมัน ก็มีเหมือนกันนะครับ มีอัวเหมือนกัน เนี่ยเพื่อนๆ เนี่ยในเนี้ยในเนี้ย แล้วก็แทงเข้าไป เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนเห็นให้ได้มากที่สุดนะครับเนี่ย เห็นไหม เนี่ยผมจะแทงเข้าไป แล้วก็หยอดน้ำมันอย่างนี้เลยครับ เอียงๆหน่อย อ่า หยอดไม่ต้องถึงกับเยอะมากนะครับ เนี่ยแล้วเราก็เอียงไว้งี้ ให้มันซึมไปก่อนนะครับเพื่อนๆ อ่ะ ระหว่างที่รอให้ซึม เราก็เช็ด อันนี้ผมหยอดเกิน อ่ะ เช็ดหน่อย เช็ดหน่อย อ่ะ แล้วก็หยอดฝั่งนี้อีกนิดนึง ข้างหน้า ตรงแกนมันเลย นิดนึง หยอดตรงแกนแล้วก็บูทเนี่ย ต่อกัน นะครับ อันนี้อาจจะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยครับ โห ใช้ได้อีก ปีนึงอ่ะ ปีนึงกว่าจะหมดนะครับ น้ำมันอ่ะ ปีนึง เราเอามาทำทีนึงก็ได้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมเอียง เอียงไปเอียงมาให้มันซึมเข้าไปใน ผ้า ผมลองเอียงไป โอเค หมดละ หมดก็เสร็จ นี่เสร็จ แล้วก็ประกอบ ก็ใช้งานได้เลยครับเพื่อนๆ ง่ายมากๆนะครับ เป็นเทคนิคที่ช่างเขาไม่ค่อยจะบอกกันนะครับ อันนี้ โอเคนะ ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ เพื่อนๆช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อนๆ แค่นี้ผมก็ โคตรจะดีใจเลยครับเพื่อนๆ ถ้ามีอะไรที่มีประโยชน์เดี๋ยวผมจะเอามาทำให้เพื่อนๆได้ชมได้ทำตามกันอีกนะเพื่อนๆ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ